สวัสดี สวัสดีครับผม อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับ <laughs> พอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ อ่ามาเปิดเสามวนมวนก้อมไปน้ำนะครับเนาะ อืม มื้อนี้ก็ บ่ได้เตรียมตัวอิหยังเลยครับมื้อนี้ครับ คือว่าบ่ บ่ได้เตรียมตัว อีหยัง ปกติการที่ ออกมาอัดคลิปแต่ละเทียต้องหาข้อมูลมาแต่ก่อนถึงมันจะเป็นประสบการณ์ อีหลีจริงๆที่ผ่านมา แต่มันก็ต้องเลี้ยงลอยถ้อยคำจากหนึ่งจากไปสองไปสามไปสี่ไปห้าจังนะครับมันถึงสิฟังในอัตรส <laughs> มื้อนี้ครับได้พระมาขันหนึ่ง คนนะครับวันนี้เข้าอยู่แล้วขันหนึ่ง หลายบาทเติบอยู่นี่ครับแหะหมื่นนั่นแหละกับผ้าไหมผ้าไหมนี่ถักด้วยมือ หลายพันครับเป็นผ้าห่มนี่ ถักด้วยมือครับอุ่นคักกันนี่ ไว้แต่วันเกิดผู้ใดสำคัญพันก็ถึงเอาไปให้สามพันกว่าเด้อ สิไป กินเหล้าขาวกินเบียร์ กกแก๊กกกแก๊กขวดสองขวดเนี่ย บ่คุ้มค่าของขวัญเด้อ <laughs> สามสี่พันหาซื้อกันยากนี่มันเป็นไหม มืออีหยังนะครับเออสมมติว่าเออสมมติว่าผ้าไหมเป็นของขวัญเนี่ย เบียร์มันเป็นลังมาเลยเว้ยเอาเหาะสินขวดนิดหน่อย <laughs> บอกเล่นซื้อๆดอก ที่เก็บไว้ดอกคือยังไงก็สิให้ <laughs> อ่า มันมีเพลงหนึ่งครับ พี่น้องเคยได้เห็นสื่อเพลงสาวสยีนบ่ มักสาวสยีนเห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนสีปิ่นออกมาเป็นของ ส่วนบนกระสวดจูนพูนส่วนล่างกับพนุมนาสุนทะเนนอง กางเกงฟิตจนเป็นของได้แต่ยืนตะลึงมองภาพนุ่นน้องบาดใจ นี่ เพลงนี้นี่ผู้เขียนเนี่ย สมัยก่อนนี่เนาะต้องย้อนไป <laughs> มันจะมียีนยุคขาบานสี่สิบห้าสิบปียุคขาบานเนี่ยโอ้เท่ขนาดยุคขาบานข่อยทันครับ จะว่าข่อยอายุแต่ก็บ่ต้องกับนั้นก็ข่อยบ่มีไส้เหมือนดอกไส้กะก็เป็นมือสองที่เพิ่นเพิ่นให้ มานี่หลังอย่างกันมา เดบ มานี่ผู้หญิงใส่เดบนี่เสียที่ยึดมาเลยเสียกับออนต้นใส่ยีนนี่ มานี่ใส่เดบนี่ มันหัดไปเหมือนได้เหมือนมานี่ยีนเดบนี่มันจะมีชนิดหนึ่งที่ที่มันผ่ายืดได้ที่ที่ที่ยืดได้พอใส่ปั๊บผู้หญิงหุ่นดีที่ว่าอันนั้นปั๊บนี่ ว้ายเพียสวดจุ่มกุ้มเห็นนะครับยิ้มของเลยของหน่อยของไง ยิ้มยังไงเห็นมาแล้ว โอ้ย เออ บางเที่ยเนี่ย พอเพิ่นย่างมา อ้วนต้นอ้วนต้นมาเนี่ย ออกต้นหนาเลยอืมเนินโน้นเนินนี่แบบว่าบักเนินสูงเนินใหญ่นี่พ่นปลายจมูกออกเลยนี่เขาก็ปั๊บเขาก็เฝ้าหลบที่เดี๋ยวก็สิว่าเฮ้ยเบิ่งจังซั่น ก็มันก็บ่เบิ่งก็บ่ได้กับมันมันแบบว่ามันน้ำนู้นน่ะก็เบิ่งไม่นึงก็สะบัดหนีนะ <laughs> โอ้ยสมัยนั้นอืม เนี่ย มานี่ผู้แต่งเพลงมักฮักสาวสิยินมักสาวสิยินนี่ มื้อหนึ่ง อ่า เพิ่นไปเที่ยวงาน เพลงฮักสาวมักสาวสยินนี่บ่ได้เขียนอยู่ในภาคอีสานนี่ครับเขียนที่จังหวัดลพบุรี เขียนเขียนจังหวัดลพบุรีพุ่นล่ะก็ถึงมาแก้ไขไว้ งาน น่าจะเป็นงานประจำจังหวัดลพบุรีนี่แหละยามเว้น อุ้ยครับ นั่นแหละเฮากับเป็นลูกกำพร้าเฮาบ่สามารถสิไปมักไปฮักไผได้เนาะมันนั่น เห็นแต่เขาเฮาก็นั่งพุ่นแล้วนั่งอยู่ทางเข้าหม้องงานงานน่าจะเป็นงานระดับแต่งตัว แบบหวังมาลงอะไรพุ่นน่ะงานประมาณนั้นน่ะเนาะหลายเออยี่สิบ สามสิบปีเนาะ อิตบานอิงติงจังเสียจังเสีย เฮาก็นั่งเขียนแล้ววันซั่น ว่ามันว่าอย่ามาหาว่าแล้วว่าเขียนแล้วน้ำลายเหี่ยไป <laughs> น้ำลายว่าได้เหี่ย อ้าวน้ำลายนี่กลืนลงท้องจนอิ่มเลย <laughs> โอ้ยเปียเปียเออเพิ่นก็บ่ได้อายดิบ่เนี่ยแทนที่ว่านุ่งเกงกันฮัดแล้วก็สิใส่เสื้อยืดลุยลงไปเหมือนให้มันหมดกับก็เฮากับเอ้ยเฮากับบ่ว่าอันนี้อ่ากางเกงก็ถ้าแม่นว่าอันอันเสื้อมันยืดเพิ่นก็มันเหน็บไปหัวอันเข็มขัดหัวอันอันกางเกงยีนนี่น้อยนึงมันก็ปี้แล้วเนาะเออ <laughs> เพื่อเพื่อบ่เบิ่งบ่เห็นมาจังได เออเฮากับขณะเฮาผู้ชายเฮาก็ โอ้ย พอเห็นปั๊บบางคนมันงามเขาหน้าตาก็งามหุ่นก็งามแล้วตั้งปีพุ่มย่างกายเฮาเฮานั่งเขียนเพลงอยู่นี่เขียนเพลงนี่แหละ ความร้อนวืดไปฮอดกับบังลมพุ่นน่ะมันร้อน พุ่นน่ะ อธิบายบ่ถูกมันร้อนมันอึบเข้าไปเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเออ <laughs> ถ้ามันนุ่งผ้าสโลงนุ่งผ้าขาวม้าลุกบ่ได้ <laughs> นี่คือเรื่องจริงครับอืม <coughs> คือคือคือเรื่องจริงนี่ ผมคือบวชเป็นเณรเนี่ย บวชเป็นเณร มานี่ พวกเรียนนำกันสมัยเรียนนำกันเนี่ยเพิ่นก็เลยเรียนเป็นสาวเนาะเขาไปเขาไป มาเนี่ยบวชเป็นเณร มานี่ก็ไปเล่นเนาะเป็นเณรก็ขี้ก็ขี้ดื้อแน่ไปเล่น เพิ่นก็เอิ้นฉันคงหยังเขาพ่อแม่เขาก็ปล่อยเล่นเนาะเป็นเณร มานี่ บัดนี้เพิ่นก็เรียนมสองมสามมานี่พุ่นเนาะเพิ่นก็นุ่งเกงยีนหัดติ่งๆจังซี่ล่ะ เฮาก็ฮ้อนวืดบ่เนี่ยผ้าสบงลุกก็บ่ได้ มันก็ว่าพี่เน้นคือบ่ลุกคือบ่ไปเจ้าเดี๋ยวก้อนเจ้ายางไปก้อนทั้งน้อยพูดละชอบได้ว่า <laughs> ลุกจังไหนถ้าลุกก็ดึงเด้อหมดแล้วบาดสบงตะกี้ พระเน้นบ้านน้องถือคักดิบ่นุ่งเกงในเด้ ซุมื้อยังหลอยนุ่งเกงในกันมีหมดสุอย่างหมดนี่ <laughs> เออเออเมื่อได้นั่นนั่นแหละครับเนี่ยสาวสยินนี่ขึ้นมาจากอยู่จังหวัดลพบุรี ก็จนมาถึงไอ้ ก็มาแก้ไขอยู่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 อุบลที่จริงมันผ่านหลายนักร้องทั้งพวกกรุงภาคกลางทั้งเขาก็ เขาว่าสมัยนั้นมันบ่มีเพลงแบบนี้เลย คือเป็นเพลงแรกของประเทศไทยที่อัดแผ่นที่ เชียร์ต่อสาธารณชนทั่วประเทศ ก็โดนโจมตีเติบอยู่เขาก็บ่ค่อยกล้าเชียร์มันดังเองเพลงนี่ที่จริงไปเชียร์พี่หมอมันเขาหมั่นของอีกนักแต่งผู้หนึ่งเนี่ย เสียงห้องโฮแซว มันแล้วแถวแถวขุมเจ้า สืบดูเรื่องราว ก็รู้ว่าเขามันเธอ ข้าน้องเป็นแสน เฮ มาวางเสนอนี่เพลงนี้เขาเชียร์ ถ้าสาวจะยินมาเชียร์ถ้าเขาไปเปิดเนี่ย ผู้ชายในโลกเนี่ยใครมามักแบบเนี่ยบอกถามถามนะฮะนอกจากกระเทย กระเทยยังมักอยู่ดิพอกระเทยมันต้องมีเมีย เพราะมันต้องแพร่สายพันธุ์สืบพันธุ์บางคนธุรกิจสูงก็ต้องเอาลูกกับเมียไปเออ นั่นแหละไปได้ผัวกระเทยก็สิคือที่ลำบากใจคักเตือนนะ <laughs> อืมเห็นไหม นี่แหละเพลงสาวสยินมันจะเป็นมาแบบนี้ มันก็เขียนจากความรู้จากเห็นเห็นแล้วแหละครับ เขียนจบอยู่งานลพบุรีนะ กับพ่อกายไผเบิ้งหรอกที่แรกครับมันว่าสิเอาไปร้องเอง เอาไปร้องแบบ อ่าให้รางวัลชีวิตเจ้าของเพราะว่าคิดว่า ชีวิตจังเฮานี่มันมัน ก็สิมีลูกมีเมียมันก็บ่ทุกข์ยากปากหมองสินะอืมก็เลยเขียนเอาไว้อ่านกิน <laughs> เออสิแม่เอ้ยมันสิฮ้อนวืด นุ่งผ้าสบงลูกก็บ่ได้แล้ว <laughs> อืมนี่คือคือเพลงนี้มันขึ้นมาจังซี่ <coughs> วันนี้มีครั้งหนึ่งครับก็ไปกับหมอลำอยู่กับวงการมาบ่มังมาอยู่วงการศิลปินก็ไป ไปกับซุ้มนั่นไปกับซุ้มนี่ มีครั้งหนึ่งครับ <coughs> นักร้องหมอลำซิ่งในเมืองอุบลนี่เป็นผู้หญิง เออผมก็สนิทกับนักร้องหมอลำซิ่งผู้นี้แต่ผมบ่ได้มีหยังกับเพิ่นเด้อเออ ก็คือใกล้ชิดกัน มาเนี่ย <laughs> มานี่ นักร้องผู้นี้ก็มีชื่อเสียงระดับจังหวัดเนี่ย ใช่ไหมหมอลำซิ่งเพิ่นก็ถึงคิวประกาศขึ้นเวที เขาเพิ่นอ่าโฆษกทีมทีมงานหรือว่าผู้จัดงานบอกว่าอีก สองนาทีสามนาทีสี่นาทีสิประกาศขึ้นนะ ต้องเตรียมตัวอ้าวนักร้องผู้หญิงมาอีปอบนี่ก็ได้ประจำเดือนมาพะนะ ไม่ได้เตรียมโกเต็กมาไว้ <laughs> โอ้ย ปัดงานงานเพิ่นนั่นงานบ้านที่เพิ่นจัดนั่นนะอันนี้คือเรื่องจริงแถวบ้านน้องกินเพน หรือบ้านน้องกินเพน นี่นะในในฟังในโซนนี่นะมันเป็นป่า งานน่ะมันติดพังมูลพร้อมผมหูจำไหมว่างานน่ะมันติด มันติดป่า มันกับดึงแขนผมเข้าป่าเลยอาจารย์มาซอยหนูแน่ว่าสั่น หาเอาหยังยัดว่าสั่นมันถึงประจำเดือน มันนี่ก็พูดแล้วไปได้กระดาษทิชชู่น่ะเป็นม้วน อยู่หน้ารถพุ่นน่ะ เออ จับยัดใส่ซอยพร้อมแล้วมันโอ้ตายกูโอ้ยกูหืม เปียฮะ เออ กระดูกก็บ่ได้แขนคอหยังก็หยังกระดูกบ่ได้กินเอาหนังมาแขนคอยนะว่าโอ้ย ใส่กระดาษทิชชู่มันมาเนี่ยไหนมันมามันเนี่ยมันมาบ่ได้เตือนมันเบือดเบือด นักร้องผู้หญิงผู้นี้ก็มันก็เป็น คนดีคนซื่อนี่แหละครับมันคือจัง โอ้ย นักร้องก็ซื่อบื้อครูเพลงก็ซื่อบื้อ <laughs> นั่นนี่งานหนึ่งอันนี้คือเรื่องจริงเลยที่จะคิดว่าเรื่องแบบนี้ผมไม่ได้ครับอันนี้คือเรื่องจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิชชู่นะครับ ยัดยัดยัดกางเกงในปูไว้ วันนี้หมอลำซิ่งขึ้นไปเนี่ย มันสิได้ไปยืนร้องเพลงคือ อ่า นางไม่เคยมันมาแรงซะแล้ว มันยากเด้มันโอกาสสิเปดปาดออกมาก็มีขึ้นไปปั๊บพออละนะ สาธุกุกูสันโตโกนาโนแป๊บ พองานวันนั้นมันแทบจะไม่ได้ไหวครูจ้อย มีเพลงซาเพลงเดียวมันก็เอานะละผู้นี้ละพ่อเอานะละผู้นี้ละแม่ จนเขาว่านักร้องหมอลำซิ่งผู้เนี่ยสมัยก่อนมันเต้นดีดีมันว่าขนาดดีดีมันนี่เป็นสิแตกหยังคือบ่คุ้มค่าเงินเขา เดากับบ่เดาเอ็นกับบ่เอ็นมันติเดาสิเอ็นแมวได้ <laughs> มันขาดปากโกเต็กเอากระดาษทิชชู่อัดไว้ดีแหนงกับบ่ได้มันติเป็ดดอกเต้ <laughs> นี่คือเรื่องจริงครับ อันนี้เรื่องจริงเหตุเกิดอยู่ในอุบลเขตวารินผมจำได้ว่านาจิมันหนองกินเพี้ยนนักร้องผู้หญิงผู้นั้นก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่ครับสิบ่เอ่ยชื่อถึงเพิ่น <laughs> ผมเนี่ยเป็นคนจัดการหาผ้ากระดาษทิชชู่ จากรถคันใดคันหนึ่งเอาไปให้เนาะสิบ่ให้ซื้อถึงมือทานเออนักร้องสิบ่ให้ซื้อมีครับเขายังมีชีวิตอยู่ซุมื้อนี้ก็ได้ทำมาหากินขยันขันแข็งพร้อม บ่มีหยังนี่ครับคือซอยเฉพาะหน้า ไว้มันสะเบ้าอันอันผ่านะไหมทิชชู่มัดเอาไปเสียวหนามเล็บแมวบ่ครับกัน <laughs> จะใบบอกเล็บแมวบ่ <laughs> เวทีกับพุ่นตั้งไว้จนมาติดป้าพุ่นติดเขาอื่นมาป้าดอนป้าหยังนะแถวนั้นแหละ อืมนี่เออนั่นแหละนั่นแหละเขากระดาษทิชชู่อันนี้ก็ แก้ได้ เออแก้ได้ มานี่ก็ <coughs> อีกท่านหนึ่งครับบักโดนผมไปกับหมอลำคณะหนึ่งนี่นะ ไปงานหนึ่ง ช่วงเต้นโชว์นี่ผมก็เป็นนักร้องล้อขึ้นเนาะแต่พอถึงคิวนี่ไปยืนอยู่บันไดขึ้น สมัยก่อนนี่ สุดสุดโซนี่มันก็สิสั้นๆเนี่ย บ่ได้บ่ได้งดงามบ่มีศิลปะคือบ่มีการดีไซเนอร์แบบงามๆแบบ แบบแบบแบบ แบบปัจจุบันนี่เนี่ย สั้นอยู่ บ่บ่มีสุดหลวมนี่ก็สุดสั้นสั้นก็ติดสั้นก็สุมือพร้อมแต่บ่มีกางเกงในบ่แม่นสุดอันนี้เป็นสุดกระโปรงสั้นๆเนี่ยแบบบ่มีศีลถ้าล้มน้องก็เห็นแต่บ่ใส่กางเกงใน เออ นี่นี่สมัยก่อนนะสุดสั้นเลยเด้หมอลำเนี่ย ซุมือนี่มันมีสุดยาวสุดหยังที่ว่าดีไซน์มันสวยงามสมัยก่อน มัน เป็นงานที่ว่าบักนิ้วขึ้นล่ะ จนนั้นฝนเริ่มเสียมห้ำแล้วสิเริ่มหน้าฝนมันละสิไปมันสิเป็นปลายอ่าอ่าปลาย ฤดูของการร้องการล้ำสิเขา เป็นเดือน ห้าเดือนหกแล้ว บักนิ้วเริ่มออกแล้วฝนนี้เนี่ยแพ้แล้ว มันมืนที่ไหนครับ อ่า สามทุ่มเปิดมันมืนผมพอดีผมยืนหางเครื่อง มาอยู่ในอ้อมอกผมพอดีเลยครับ มือผมนี่อุ้ยเขางามนี่พอดีครับเนี่ยเต้าเนี่ยครับว่าติดกางเกงในไว้เนี่ยโอ้ยอันนี้ไม่ได้เจตนาเนี่ยอันนี้ก็ได้ใส่ นั่นแหละครับใกล้เคียงตลอดแต่ไม่เคยได้แจ็คเทียนนักร้องหางเครื่องเนี่ย <laughs> แม้ว่าได้จับได้กำได้ค้ำได้จก <laughs> แบบว่าตั้งใจสุดเสียสุดเสีย ถ้ามันมาว่ารับเพิ่นหัวตรงหัวแตกคนน่ะบันไดเหล็กสมัยก่อนนี่ พี่น้องที่หูว่าสมัยก่อนบันไดก็แข็งแรงก็ซุมือนี่เนี่ยบันไดขึ้นซุมือนี่เบาบางงามซื่อ เวทีกันสมัยก่อนตีนเป็ดเพีย ซ้ำจานพุ่น ตีนเป็ดติดขาตั้งที่เหล็กกับบักซ้ำแสลงพุ่นหนักคักหนักแน่เนี่ย เออแล้วก็แข็งแรง ทั้งเต้นทั้งกระโดดทั้งตีลังกามันก็บ่มีหักเนี่ยแต่มันมืนเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยผมได้โอ้ เต็มกำมือเดี๋ยวทั้งพี่ก็ได้มันจะมันเข่าล่องพอดีพอดีมือหนึ่งก็ส่วนใจมือหนึ่งก็ <laughs> เอากันได้ <laughs> เนี่ยชีวิตเนี่ย <coughs> อันนี้อะไรหางเครื่องซุ้มนี่เนี่ย ก็เลยผูกพันกันกันได้อยู่ <laughs> มานี่ หมอลำไปฮอดมีงานหนึ่งไปลำทางกาฬสินธุ์พุ่นน่ะ เวทีไปตั้งตะดูแน่มื้อนั้นมีงานเดียวบ่มีงานซ้อน มื้ออื่นบ่มีมื้ออื่นสิได้พักไปบ้านแล้วก็มื้อแลงนึงไปนะอ่านี่พักมื้อนึงพักลงไป <laughs> ไปอั่นเอาอ้อยเพิ่น พวกหางเครื่องมาลำบ่ได้เล่นไปไปลักอ้อยเพิ่นลำเดียวน่ะเพิ่นก็ฮ้องเอ้ยมันฮ้องใส่ซื่อดอกก็ว่ามาลำเดียวพวกมันก็ตื่นมามานั่งกอดอ้อมกันตาลิโตนลิโตน เออ สินเฮียสินขี้มันย่านกูได้หลายอ้อยลำเดียวนั่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยังกินรถหมอลำผมว่าโอ้จักบาทเนาะครับซื้อเอาเงินไปเพิ่นแต่กี่บาทนึง เพิ่นบ่นำ ลำละบาทถือแท้ตะกี้ก็ได้อ้อยเพิ่นปลูกไว้ตามศาลนะเพิ่นขายบ่แพงลำละบาทก็ถือว่า ถือว่าสมัย สามสิบปีสิบปีเนาะลำละบาทถือว่าโอ้โห ขายได้ดีนะสิบลำก็สิบบาท อืมไก่กับตัวละสามสี่บาทห้าบาทตอนนี้ตัวบุกอูกง่ายกับบ่เกินเจ็ดบาทเท่านี้ อ่า สิบบาทสิบบาทเท่านี้ อันละครับผูกพันอันนี้ วันนี้ก็ อ่าอีกท่านหนึ่งครับ ไป ลำไปไปร้องเพลงทั้ง ทั้งใส่บุครับ เออมัน <coughs> นักร้องฟ้าววันนี้ครับ ฟ้าว <coughs> ขึ้นไปร้องเขาเอื้อนเหรอว่าลำซิ่งเอื้อนเหรอ ปอบมันก็ไม่ได้นัดคิวดิเป็นโรงแรมไม่แถวนครพนมหมดเลยครับ เออเพื่อนก็เฝ้าแต่ง อีห่านี่ก็ได้เพิ่นขึ้นในใจนะอีปอบก็ม่วงแต่ไปอันจิบนั่นจิบนี่เซย พอเขาเอื้อนอีกสามนาทีเอื้อนเฝ้าใส่สุดสุดยาวเนาะเฝ้าไปกันเรื่องเลย เออ <laughs> สิบหลังไม่ได้หุ่นตะก้นเนี่ยโอ้ตายว่ะ โอ้ยกูเนี่ย เขาก็แล่นขึ้นไปผู้อื่นท่านลงแกไปพูดแต่มันพูดแต่พูดตื่นเต้นไหมมันใส่ยังกวน <laughs> ที่พูดสิบหลังนี่ เออ <coughs> วันนี้ โอ้ย กูได้แต่สำนีเนาะวาสนาคือเด้อจ้ะ <laughs> โอ้ย หลังตั้งไหมไปกับหมอหลงหมอลำไปกับทีมงานหลายทีมเขากะ บางเทื่อ งานใหญ่สัวลำซิ่งงานใหญ่สัวพวกที่เขาจ้างกันสมัยนั้นแหละลำซิ่งหันกันมาลำซิ่งมันมีสิบปีเนาะเขาจ้างกัน บ่แพงลำซิ่งสองหมื่นสามหมื่นนี่แหละ เออ ดังมาได้ก็ได้เยอะนะสองสามหมื่นแต่ว่าถ้ามีห้าหมื่นนี่หางเครื่องต้องอลังการเติบเด้ต้องมีสองสามชุด เปลี่ยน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  มานี่บางทีเขาก็ไว้ใจพวกกันอันนั้นบ่ได้ไว้ใจพวกกันอันคอนไว้บ่ได้พวกเนี่ย มันมันจะสิจังไดเขาก็ต้องไปเปลี่ยนสุดรีบสุดเฝ้าเปลี่ยนกับปุ๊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 บ มันบ่มีอารมณ์ทางเพศหรอกครับงานจังซั่นเพราะมันมันต้องเร่งมันคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานหรือว่า ส่วนมากอายุซ้ำมันก็บ่ได้ว่าห่างกันคือเฒ่าปานนี้เนาะมันยี่สิบกว่าปีมันก็ห้วยมันเดามันยังดีอยู่เด้ปั๊บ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 นะแล้วก็โอ้ยจะเปลี่ยนชุดนี่ปั๊บปั๊บปั๊บพอมันสวมมันก็หูดซิบหูดซิบหูดซิบปั๊บปั๊บบังหันปุ๊บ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 ตุ๊กตาเนี่ยไปเตรียมสูขึ้นปึ๊บอันนี้ปั๊บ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  หูดซิบหลังไง ไอ้ยังไปตุ้งต้องมันมันมันต้องมีความรู้สึก ยามมื้อเช้าหางแขงบางคนนะ โอ้ยอาจารย์ศูนย์แล้วนี่คือสิ ศูนย์ของหนูแล้วคือสิ แซ่บสินัวคักเนาะ เฮาจนลืมล่ะเขาไปศูนย์แต่ตอนไหนวะเออตอนนั้นมาสูโอ้ยกูย่านนะกูเด้อเข้าหักคาแรงย่านนั้นบ่งามบ่ได้ประจันได้ไปกินแต่กูว่าสูมีใจดิกูสิ งุ่มมันอยู่นะ <laughs> แต่กูว่าสูมีใจกูก็สิงุ่มมันงุ่มมันน่ะเด้ <laughs> เฮาย่านแต่งานบ่ทันย่านแต่ว่าผู้คุมงานก็อีกผู้หนึ่งเฮามาอยู่เบื้องหลังต้องปล่อยนักร้องปล่อยนั่นออกย่านแต่เขาว่ามันบ่ทันย่านแต่ว่าบ่งามย่านแต่บ่เรียบร้อย แต่ฮู้ว่าหางเครื่องนักร้องมีใจงุ่มงุ่มมันเนี่ยงุ่มแล้วกันไปแล้วงุ่มด้วย <laughs> เป่าเหรียญซื้อดอก <laughs> เออนะ เอามาคิดว่าดิมื้อนี้บ่มีหนาสลายหยัง เออมักสาวใส่ยินนั่นแหละ เห็นเธอนุ่งกางเกงเพื่อนน่ะมันมีประสบการณ์นี่แหละก็เลยมาเขียน นะครับบ่ได้เจตนาให้มันอ่าไประลาบล่วงผู้ใดให้มันเป็นมวลซืน คนเฮาเนี่ยถ้าเว้าเรื่องอื่นนี่ หังเว้าเรื่องการเมืองทะเลาะกันโลดหังเว้าเรื่องนักลงเรื่องทะเลาะกันโลด ถ้าเว้าเรื่อง หวีเรื่องหวีกล้วยนี่มืดคืนว่างสิเลิกเอาอีกสู เพียงไหนสั่นเพียงไหนถ้าเว้าเรื่อง อ่า มอสระอีนี่ มอสระอีเด้หวีกล้วยนี่เว้าได้มืดคืน <laughs> นี่แหละครับประสบการณ์ อ่า บางทีอยู่เบื้องหลังนี่ไปหูดซิบหลังมานี่ครับ กระโปรงก็ต้องสูบให้เขาสิปึ๊บปั๊บเขาสิมี ผ้าอ้อมพวกเปี้ยนเนี่ยครับ ไหมก่อนปึ๊บของเขามีดึงเขาก็ไปซับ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 เขาบ่ได้ไปสังเกตมองหันเลยแหละนี่คือเรื่องจริงเลย เพราะว่างานมันกระชับปึ๊บปึ๊บพูดว่างานสิบ่งามงานคิวสิบ่ถึง เนี่ยบ่บ่บ่ได้มีส่วนตรงนี้คุณเมียเขามาแซวยามเช้านี่โอ้เด็กศูนย์ของหนูเราต้องรับผิดชอบเด้ออาจารย์เออ คุณเนี่ยเออเขาต้องหนึ่งได้เออกูตั้งแต่ได้ศูนย์กูได้กำมันเลยตัวนะ <laughs> แบบว่ามันต้องเวลา อ่าอ่าเป้าเขาเนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันสิหนีบเด้มันสิหัดมันเอียงก็ต้องกำกำคือกำนั่นแหละครับเออเนี่ยอย่างนี้เขาก็กำพลิก สุดเพราะถ้ามันเป็นกางเกงมันมันจะเป็นกางเกงแบบสวมในอะนะครับส่วนกลางเขาก็จับพลิกบิดให้เลยเด้ โดยที่ว่าบ่ได้มีอารมณ์มองหันเลยเขากับเขาก็บ่ได้ว่าหยังเพราะเขาก็ต้องรีบคือกันเต้นขาตัวเขาก็โดนหัก เออเลี้ยง นมมันนี่เขาใส่เองแต่ว่าเลี้ยงมันนี่กางเกงต้องหูบเนี่ยเขาต้องดึงมุมเป้า บ่ให้มันเขาเอิ้นหยังอะเขาเอิ้นมันสู้ว่าสั่งกางเกงมันเข้าร่องบ่เขาหยังบ่ได้ มันสิเก็บแต่เดี๋ยวพอมันมันมีขนเพชรขนหยังที่แป๊บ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  โอ้แต่ไปหาอีเปือเนี่ยมันตัวมันเต้นมาได้เด้มันต้องพลิกให้เขาบักอย่างดีนี่เป็นประสบการณ์นะครับ <laughs> อาชีพจังดวงจันทร์นี่ได้เห็นนี่พ่อ อ่า มันก็เป็น งานตอนนั้นไม่ได้คิดดอก เนาะครับว่าว่าได้คิดผีเสร็จงานแล้วเออถึงกับสังเกตเออเนาะ แล้วเขาก็เอาเปาะไอ้แปะงานก็ถึงได้ว่ากันนะนั่นแหละครับ ก็อ่า คลิปมืออื่นก็สิเป็นคลิปอ่า ร้องเพลงซะก่อนเดี๋ยวหาข้อมูลนอกซะก่อน เพราะผม บ่มีข้อมูลเลยอย่าง น้ำตัวนี้ได้มาก็ดีใจเบิ่งอยู่ <laughs> พอเสร็จอันนี้แล้วก็สิอัดร้องไว้แล้วก็สิมาเช็คว่ามันมีองค์ไหนดีๆเนี่ย <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมมีแต่ความสุขสุขสุขคนโชคลาภโชคลาภเป็นเงินรวย พร้อมครอบครัวสุขสุขคนครับผม